กาเยกายะยายะ เทวานั่ง ปฏิปฏิปฏิสาธุสาธุภวันตุโน โอวิรูปักโข ทางด้านนี้เป็นทางด้านทิศตะวันตกแมนบอพระเจ้าค่ะ
แมน
แมนจ้า สิหันพระพักไปทางพุ่นบอพระเจ้าค่ะ
บ่
หันให้มันชัดให้ญาติโยมเขาไม่เห็นให้มันชัดทุกคน
ให้ญาติโยมมาเห็นที่ทางเขาจังพี่
สิเอาออกทางพุ่นบอเจ้าค่ะ
แมน ได้บ่
โอมเจ้าวิรูปักโข ขอหันทิศหันทางเบี่ยงเบนออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเฉียงไปทางออกแด่จักหน่อยหนึ่ง โอมเจ้าวิรูปักโข ได้เลยเพิ่นว่า
เอาสาธุ
สาธุ
สาธุ
ปักหลักแกนกลางไว้เลย ปักแกนกลางไว้เลย
ไม่ได้ถอดเลยถอดได้ต้นไม้ยนถอดเลย
ปักแกนกลางไว้เลย
ถอดเลยไม่ไทยก็ได้ ไม่ยุทธนาถอดได้เด้อไม่
อามาได้ก็คือเอาพระพักเพิ่นไปทางคุณเนาะ
สาธุ
เก้าเสียนบ่เจ้าคู่บา
เก้าเสียนแมนแมน
เก้าเสียนเก้าเสียน
เก้าเสียน
เก้าเสียน
เจ้าปูใหญ่ผู้คาล่าแล้วเด้อ นี่ก็ทุกคน
ครับโอ้โหครับผม สาธุครับ
แล้วละค่ะ
อาจารย์ว่าเห็นว่าเป็นเลย
ก็แล้วแต่คนที่อยู่ ในการสร้างการสร้างให้ได้เบิด
หัวคือมี
ครับ
หาง รอบ
หางรอบจ้ะ
รอบสระ
คือเพิ่นขึ้นอยู่ทางเพียผู้บ่าบ่แล้วก็
แต่
โค้ง
โค้ง
โค้งอ้อม
โค้งเขาเฮ็ดแบบยักษ์บอกให้ยังได้ค่อยอาจารย์ค่อยออกแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ต้องมาดูสถานที่แล้วก็ปักตรงกลางว่าเราจะเอาตรงกลางที่สำคัญกับฐานนี่ครับฐาน ไม่ให้มันไป ใกล้น้ำไหลจังสินะ
ฐาน
เป็นล้าน
แล้วอาจารย์เพิ่นจะปรับเปลี่ยนรูปของรูปสระนี่บ่ครับ จะมีการวางแผนที่จะขุดสระอีกมันบ่ครับ
มีถามลองงบประมาณกันคุณโยม มีอยู่มีโครงการมาเฮ็ดเป็นเกาะนี่
เป็นเกาะ คือองค์ของปู่
รู้ล่วงก็คือองค์พระแม่ธรณีเปิดพระแม่ธรณีขึ้นมา จากเชิญชวนญาติธรรมทั้งหลายนะ ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งสายยานบารมีทั้งผู้ที่มีบุญบารมีร่วมกัน มาช่วย สร้างช่วยทำเนาะ ในวัดของพระอาจารย์
หมูครับ
พระอาจารย์หมู
ครับผม
เรียกง่ายๆ พระอาจารย์หมูนั่นแหละ
ง่ายๆแหละ
อาตมากับพระอาจารย์ใช่อยู่วัดครับ อยู่หลังวัดองค์ตื้อ ตอนนี้ก็กำลังสร้างองค์ปู่วิรูปักษ์ บัดนี้เพิ่นจังไดบ่เพิ่นดึงมาเลยนะ
ดึง
ว่าจะไปซื้อแค่ตาข่ายมาสร้างองค์อีก แต่ว่า ยังไงไม่รู้ได้เดินมาทางมาฮอดนี้เลย
ครับผม
เป็นจังสั้นเขาบ่มาก็บ่ได้บ่นี่ บ่มาบ่ได้เลยล่ะ
เป็นองค์วิรูปักษ์เหมือนกัน
องค์วิรูปักษ์จึงได้สร้างเหมือนกัน เพิ่นจังที่ดึงเขามาให้คือกัน
องค์วิรูปักษ์ที่สร้างกำลังเสร็จแล้ว
อยู่วัดพระอาจารย์กำลังสร้างกันบ่กัน
แม่
เป็นสายยานบารมีสายดึงกันมาดิ
เปิดรูปไป
ที่เขาเรียกว่าสายบุญเนาะ
สายบุญ
สายบุญสายบุญสายสัมพันธ์
สายสัมพันธ์สายมูสายมู
ต่อไปในทั้งนี้ก็สิได้เชื่อมต่อกันอีกที่นึง
ครับสาธุครับผม
เอิ้นสายมูนบ่ครับ
สายมูแปลว่าอะไรคุณโยมแม่
สายมูคือรวมสายพญานาคค่ะ
อ๋อเพราะว่าเป็นซับ
ค่ะ สายมูค่ะ
สายมูสายรวมเนาะ
ค่ะสายรวมบุญบารมี
รวมสายบุญรวมสายยานนี่แหละเหมือนที่คณะของ YouTube ต่างๆ ที่มาร่วมกันนี่แหละ ถ้าเราไม่มีวาสนาทางนี้ เราก็จะไม่ได้มาทำดิเป็นบ่
แม่นค่ะ
จักที่ไปอยู่ข้างในแล้วบัดนี้เขาบ่ได้เป็นจังซี่เด้บัดนี้
รูปที่แม่บวงสรวง ตอนขึ้นเสียนเพิ่น
ก็ขอให้พุ่มตรงเนี้ยนะ อนุโมทนาบุญ ให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่โชคลาภวาสนาบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ให้ทรัพย์เปิดให้บุญเปิดให้บารมีเปิดทุกผู้ทุกคน ให้สร้างตรงนี้ให้สำเร็จสมบูรณ์ให้มันออกมางามที่สุด เพื่อที่เป็นที่สักการะและบูชาขององค์พญานาคและธรรมะของพุทธเจ้า อันที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ปฏิฐานไว้ว่า ที่ดึงเอาสายยานบารมีของพญานาคนะมาร่วมกันไว้เพื่อที่จะเพิ่นสิเผยแผ่พระธรรมของพุทธเจ้า ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปถึงนิพพาน
ครับแม่นครับ
นั่นล่ะคือปฏิฐานของเพิ่นเพิ่นจะดึงสายยานบารมี
จุดมุ่งหมายหลักเลย
อาตมาเขาเหยียบตรงนี้มันก็เป็นภูมิที่ว่าแรง เป็นภูมิบารมีเป็นภูมิสูงสุดเนี่ย เป็นภูมิของอริยะก็ว่าได้เนาะ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ถึงมารวมกัน อาตมาก็บอกบ่เก่งดอก <laughs> อยากที่บอกไปแนวใด อยู่วัดก็บ่ค่อยเว้ามาเว้าหม้องนี้ละ
สาธุสาธุอยู่วัด เนาะอาจารย์เนาะ มานี่แสดงว่า
เฮ็ดอย่างเดียวได้อยู่วัดก็ได้
อาจารย์ก็จะได้เว้าอยู่เรื่อยๆแล้ว
แสดงว่าบารมี
ผู้ค้าก็จะได้เที่ยวมาหาอาจารย์ที่บ้าน
มันเป็นบารมีที่สัมพันธ์กันตัว
ครับ
ถ้าบ่สัมพันธ์กันบ่สามารถดึงกันเข้ามาหากันได้
เพิ่งไปเจอกันอยู่อันนั้นเด้มันกูจับมันเด้
คือว่าไม่ใช่สายเดียวกันเขาจะแตกออกจากกันเลย
เพิ่งก็ย่างไปว่าก็ย่างไปไกลเรา ก็คืออยากมาก่อนเด้
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะ พานักร้องดังมาเปิดตัวอีกทีนึง
มาเมื่อที่สองแล้วเป็นยังไงอาจารย์
ตอนนี้เด้อตัวเลขพี่น้อง
เชิญคณะสายันบารมีต่างๆมาร่วมกัน
ใครพอหรือยังนี่
ทำพิธีเปิดสามโตปุ๊บมันได้สองมาเลยเนาะ
แม่มาสองมาเลย
คุณแม่ก็จะมาลำเรียนบ่ครับ มาลำนำกันเนาะ โอ้ย
เลขฝัน14เด้อครับเลขฝัน14นะครับ
แต่ละคนนี่มีองค์
อาจารย์เราทนแดดทนฝนแล้ว
อาจารย์เพิ่นฝันว่าเลขออก14ว่าซั่น ตื่นขึ้นมาฟ้าวเขียนไว้เลยครับ14
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมมาเจอโดยบังเอิญนะครับ FC ครับผมคือตอนนี้ทางวัดก็จะสร้างพญานาคนะฮะมีร่างมานะครับมาลงประทับเนาะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับส่วนตัวเลขแนวทางของ ปู่นะครับแล้วก็ของร่างทรงนะครับผมที่จะสร้างพญานาคนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ